สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวไมโครโฟนไร้สายจากแบรนด์ Saramonic ตัว 500 Pro นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาขายนะตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูกันว่าข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับก็อันนี้จะเป็นตัว Saramonic 500 Pro นะครับซึ่งเป็นตัวเซต B ที่จะมีตัวรับกับตัวส่งสัญญาณ ก็คือจะเป็นไมค์2อัน แล้วก็เป็นตัวรับเสียง 1 ตัวที่ติดกับกล้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้าง ก็อันนี้จะเป็นตัวกล่องข้างใน อันนี้จะเป็นตัวกล่องข้างในนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ เป็นตัวกล่องกระดาษแข็ง นะครับ ก็เปิดมาปุ๊บจะเป็นตัวคู่มือ ของทาง Saramonic ที่เขาใส่มาให้นะครับ เป็นคู่มือแล้วก็เป็นสติกเกอร์ต่างๆที่มีอยู่ในกล่องมันก็จะเป็นคู่มือของการใช้งานนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวกล่องผ้ากระเป๋าผ้า ก็มีความแข็งแรงครับ เอาไว้พกพาไปไหนมาไหนได้ ข้างในก็จะเป็นตัว Saramonic นะครับที่เป็นเคสชาร์จ ซึ่งตัวเคสชาร์จตัวเนี้ยข้อดีก็คือเราสามารถชาร์จตัวไมโครโฟนตัวเนี้ยได้เลยทันทีโดยที่เราไม่ต้อง ไปชาร์จผ่าน USB-C ผ่านอะแดปเตอร์หรืออะไรใดเพราะว่าตัวนี้สามารถชาร์จไฟได้พร้อมในตัวนะครับ ก็เปิดกล่องมาก็จะเจอกับตัว Saramonic นะครับ ซึ่ง ตัวไมค์ไร้สายตัวนี้จะเป็นแถบแม่เหล็กที่เอาไว้ชาร์จนะครับ ตัวนี้เขาก็จะซีลมาก่อนตอนแรก ครับ ก็จะเป็นตัวไมค์2ตัวแล้วก็ตัว รับสัญญาณ1ตัวนะครับ ซึ่ง วัสดุก็โอเคมากครับพกพาสะดวกน้ำหนักก็เบาครับ ตัวนี้จะเป็นชาร์จด้วย Type C นะครับ ตัวกล่องเป็นกล่องเหมือนกล่อง power bank แล้วก็ส่วนตัวไมค์เองเวลาชาร์จนะครับ ก็สามารถชาร์จได้เหมือนกันจะเป็นตัว Micro USB นะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็ชาร์จผ่านตัวกล่องได้เลย เราไม่ต้องใช้ตัว Micro USB-C ในการชาร์จนะครับ แล้วต่อมาสิ่งที่เขาให้มาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์เสริมที่เป็นสายพวกแจ็คต่างๆสำหรับ ต่อกล้อง แล้วก็อะไรในนี้มีไมค์แถมมาให้2ตัว แล้วก็มีตัว USB ครับ แล้วก็มี ตัวนี้มาให้ แล้วก็มีตัวขนนี้มาให้2อัน ก็หมดละในกล่อง ก็เดี๋ยวลองมาดู ตัวไมค์กันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวไมค์กันนะครับว่า ข้างไมค์เนี่ย มีรูปร่างหน้าตาประมาณไหน อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูบริเวณตัวกล่องก่อนนะครับ ซึ่งตัวกล่องก็ ประมาณนี้ก็จะมีตามนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณ ซึ่งจะมีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตัวไมค์ line in นี่ก็คือ เราสามารถเสียบไมค์เข้าไปแล้วเราก็สามารถพูดออกไมค์ได้นะครับ ซึ่งทาง Saramonic เองก็มีแถมมาให้เหมือนกัน ตัวนี้เราสามารถที่จะใส่หูฟังเพื่อฟังเช็คเสียงได้นะครับ ว่าเสียงที่เราฟังเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เวลาที่เราพูดออกผ่านไมค์ตัวนี้นะครับ สามารถเช็คเสียงจากตรงนี้ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับ ก็เป็นไมค์อีกข้างหนึ่งของตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับข้อดีก็คือจากรุ่นก่อนก็คือตัวนี้จะมีการพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของการเพิ่มจอเข้ามาทำให้เรารู้สถานะของตัวแบตเตอรี่นะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้พอเราเปิดเครื่องมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับเราก็จะรู้ทั้ง2ตัวว่ามีแบตเตอรี่ยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องทั้ง2ตัว ก็เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องอีก2ตัวนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับก็ด้านหลังนี้ลอกออกเพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถชาร์จไฟได้นะครับ ตัวข้างหลังนี้จะเป็นที่ชาร์จไฟ ซึ่งก็จะเป็นตัวแบบหนีบมาให้ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องเหมือนกันครับ อันนี้เปิดเครื่องเรียบร้อย ก็นี่ครับหลังจากเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วครับจะได้ประมาณนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวรับสัญญาณเนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าแต่ละตัวมีแบตเหลือเท่าไหร่ ทีนี้เราก็สามารถเอาไปต่อกล้องแล้วก็ใช้งานได้เลย ซึ่งค่อนข้างง่ายมากในการใช้งานนะครับ ก็ต่อมาเรามาดูวิธีการเซต อันนี้ก็กดเซตตรงนี้ครับ มันจะมีให้เลือก ต่างๆว่าจะเซตอะไรภาษาเซตปิดเสียงนะครับ หรือว่า ไฟ backlight ครับ output เป็น mono หรืออะไรก็ตาม อันนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ตัวไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างมาแค่ตัวเดียวนะครับ จะเป็นตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ volume มันจะอยู่ 5/6 นะครับ เราสามารถเซตให้ volume อยู่ที่เลเวลต่างๆได้ โดยตัวนี้ครับ จะมีปุ่มให้กดตรงนี้ครับ ปุ่มเซตแล้วก็บวกลบ ซึ่งเวลากดตกลงนะครับ เราจะต้องกดปุ่ม คำว่าเซตค้างไว้ อันนี้จะเป็น ไมค์ gain นะครับ เรากดเซตค้างไว้ พอมันขึ้นปุ๊บเรากดลบ มันก็จะเหลือ4เหลือ3เหลือ1เราก็กดตกลงได้เลย ซึ่งมันก็จะเป็นการเลือกใช้ซึ่งง่ายมากครับ ตรงนี้ให้ดูชัดๆเป็นไมค์ ครับ ก็ฝากติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ